สำหรับคดีน้องชมพู่ล่าสุด ครูบาอริยชาติ บอกคนร้ายคดีน้องชมพู่ อาจมองข้ามคนใกล้ชิด เชื่อตำรวจรู้แล้ว เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัด แสงแก้วโพธิญาณ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ผู้สื่อข่าวไทยรัฐได้ไปกราบนมัสการเรียนครูบาอริยชาติ ซึ่งเคยไปนั่งภาวนาแผ่เมตตาจิตช่วย สิบสาม หมูป่าติดถ้ำ ที่บริเวณหน้าถ้ำหลวง อำเภอแม่สาย เมื่อปี หกหนึ่ง และพูดกับผู้คนหน้าถ้ำหลวงว่า สิบสาม หมูป่าติดถ้ำ ยังมีชีวิตอยู่ทุกคน และจะได้ออกมาอย่างปลอดภัย ถึงเรื่องคดีน้องชมพู่อายุ สาม ขวบ ที่หายตัวจากบ้าน จังหวัดมุกดาหารผ่านไปนานกว่าหนึ่งเดือน มีคนไปพบสภาพนอนเปลือยกาย อยู่บนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ สอง กิโลเมตร ตำรวจสืบสวนสอบสวนก็ยังไม่สามารถหาหลักฐานชี้ชัด ร่องรอยคนร้ายว่าเป็นใคร มีเพียงชาวบ้านบางราย และลุงของน้องชมพู่ที่ถูกจับตามองเท่านั้น ครูบาอริยชาติได้กล่าวว่า เรื่องน้องชมพู่ท่านไม่ได้ติดตามข่าว เพราะอยู่ไกลถึงภาคอีสาน ส่วนคดีน้องชมพู่อีก สองถึงสาม วัน คดีก็จะคลี่คลาย แต่ไม่ใช่ข่าวดี เพราะเป็นคดีฆาตกรรม ส่วนคนร้ายจะเป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัว บางทีเรามองข้ามไป เมื่อคิดว่าใครเป็นคนร้าย ก็จะมองข้ามบางคนไปอย่างคิดไม่ถึง และหลักฐานที่มัดตัวก็ไม่ได้อยู่บนดอย และคดีไม่ซับซ้อนอะไร เมื่อมีคนจำนวนมากมาช่วยคิด ทำให้คิดสับสนกันไปเอง และไม่มีอะไรเป็นอาถรรพ์ตามที่เชื่อกัน ที่จริงเจ้าหน้าที่พอจะรู้แล้ว เพียงแต่ยังไม่เปิดเผยเท่านั้น สำหรับคดีน้องชมพู่ล่าสุด พุ่งเป้าคนร้ายตามเฝ้าประกบ จับจ้องคนใกล้ชิด แม่มีชื่อคนร้ายในใจ คดีน้องชมพู่ล่าสุดยังคงเป็นปริศนารอวันไขคำตอบว่า ใครคือคนร้ายตัวจริง เมื่อไหร่จะจับตัวคนร้ายได้ น้องชมพู่ตายด้วยสาเหตุใด เพราะด้วยวันเวลาที่ผันผ่านมานานถึงหนึ่งเดือนเต็ม แต่ความจริงก็ยังไม่ปรากฏ ซึ่งกระบวนการสืบสวนสอบสวนก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น โดยสามารถสรุปเหตุการณ์ได้ดังนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หกสาม เกิดเหตุเด็กหญิงอรวรรณ วงศรีชา หรือน้องชมพู่อายุ สาม ขวบ หายตัวลึกลับจากบ้านพักจังหวัดมุกดาหาร ต่อมาวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ชาวบ้านขึ้นภูเขาไปเก็บเห็ด และได้พบศพน้องชมพู่ สภาพนอนเปลือยกาย อยู่บนภูเขาห่างจากบ้านประมาณ สอง กิโลเมตร จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม รองโฆษกโรงพยาบาลตำรวจ ระบุถึงผลชันสูตรศพของน้องชมพู่ เป็นผลชันสูตรศพครั้งที่สองว่าพบร่องรอย ถูกทำร้ายร่างกาย และอวัยวะเพศมีบาดแผลฉีกขาด แพทย์จึงเก็บตัวอย่างของเหลวในช่องคลอด ไปตรวจหาอสุจิ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข รองผบตรระบุว่า เบื้องต้นได้มีการคัดแยกกลุ่มผู้ต้องสงสัยไว้แล้ว แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ เนื่องจากเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น ต้องรอผลจากนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียด ในวันเดียวกันนั้น พลตำรวจเอกสุวัฒน์ รองผบตร ยังกล่าวถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้อีกว่า ผลชันสูตรศพของน้องชมพู่เบื้องต้นออกมาแล้ว แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ ต่อมาวันที่ สอง มิถุนายน ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ รองผบตร กล่าวถึงความคืบหน้าในคดีนี้อีกครั้งว่า ผลการตรวจอสุจิในช่องคลอด เท่าที่ประสานเบื้องต้นทราบว่ายังตรวจไม่ได้ เนื่องจากศพมีสภาพเน่าเปื่อย วันที่ สาม มิถุนายน พลตำรวจเอกสุวัฒน์ รองผบตรระบุอีกว่า ยังไม่ตัดกลุ่มผู้ต้องสงสัยทิ้งไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนายพราน หรือแม้แต่บุคคลใกล้ชิดในครอบครัว ตอนนี้ตำรวจเฝ้าประกบตัวผู้ต้องสงสัยทุกคนและในทางคดี มีการตีวงแคบมากขึ้นง่ายต่อการเฝ้าจับตา เพราะหากใครมีความเคลื่อนไหวพยายามจะออกนอกพื้นที่แปลว่า บุคคลนั้นต้องสงสัยมากที่สุด โลกสังคมออนไลน์และผู้ที่ติดตามข่าวน้องชมพู่อย่างใกล้ชิด ต่างพุ่งเป้าไปที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่ ลุงพลยอมเปิดใจกับสื่อว่า หลายคนอาจจะพุ่งเป้ามาที่ผม ว่าเป็นคนร้ายในการก่อเหตุกับหลานตัวเอง ผมยอมรับว่ามีเครียดบ้าง แต่ไม่ได้กังวล เพราะวันที่เกิดเหตุผมไม่ได้อยู่บ้าน ผมยืนยันว่าผมไม่ใช่คนร้าย ผมรักน้องชมพู่เอ็นดูน้องมาก หากสมมุติว่าพ่อแม่เขาไม่เลี้ยง ผมก็สามารถรับมาเป็นลูกได้เลย ซึ่งเมียผมก็อยากได้ลูกสาวอยู่แล้ว และขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ โดยไม่ได้จับแพะ ลุงพลกล่าวทั้งน้ำตา ต่อมาวันที่ สี่ มิถุนายน ลุงพลกล่าวด้วยน้ำตาอีกครั้งว่าล่าสุด ตำรวจนำตัวผมไปสอบปากคำนานประมาณ สิบสอง ชั่วโมง และยังมีการนำตัวไปชี้จุด เล่าลำดับเหตุการณ์และถ่ายภาพประกอบ เหมือนการทำแผนและพอถามเรื่องลำดับเวลา ผมก็ให้การตามปกติ แต่ยอมรับว่าบางครั้งจำไม่ได้ และเวลาอาจจะคลาดเคลื่อน วันที่ หก มิถุนายน ตำรวจพบรอยไหม้ใต้กอหญ้าทางไปสวนยางพาราข้างบ้านน้องชมพู่ ซึ่งมีร่องรอยคล้ายการเผาวัตถุบางอย่าง โดยเจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานไปตรวจสอบ เพราะสภาพศพของน้องชมพู่ บริเวณเท้าข้างขวา พบฝุ่นผงสีขาว และรอยเขม่าวสีดำ ผู้ใหญ่บ้านกกอก ประกาศเสียงตามสายของหมู่บ้านขอให้คนที่ไปร่วมค้นหาน้องชมพู่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม มาลงชื่อเพื่อจำลองสถานการณ์ในวันที่ชาวบ้านออกค้นหาน้องชมพู่ โดยวันที่ เจ็ด มิถุนายนชาวบ้านที่ออกตามหาน้องชมพู่จำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน จากสามหมู่บ้านมาจำลองเหตุการณ์เสมือนจริง โดยสิ่งสำคัญที่เจ้าหน้าที่ต้องการหาคำตอบก็คือ มีช่วงเวลาที่ขาดหายไประหว่างการติดตามตัวน้องชมพู่เกือบ สี่สิบ นาที โดยมีพยานและบุคคลต้องสงสัยบางรายให้การไม่สอดคล้องกัน ซึ่งจุดนี้เจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่จำลองเหตุการณ์ต้องหาคำตอบให้ได้ว่าช่วงเวลา สี่สิบ นาทีนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ระหว่างการจำลองเหตุการณ์เป็นที่น่าสังเกตว่าลุงของน้องชมพู่ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการตามหาน้องชมพู่ไม่ได้เข้าสู่การจำลองเหตุการณ์ด้วย โดยลุงของน้องชมพู่บอกว่าตำรวจไม่ได้ให้จำลองเหตุการณ์ร่วมกับชาวบ้าน เพราะตนจำลองเหตุการณ์ไปแล้ว วันที่ เก้า มิถุนายนมีรายงานว่าผลการตรวจ ดี เอ็น เอ บุคคลต้องสงสัยกับหลักฐานบางอย่าง ขณะนี้ผลออกมาแล้ว แต่ตำรวจไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งหลักฐานที่นำไปตรวจนั้นมีรายงานว่าเป็นเส้นผมหรือขนบางอย่างตกอยู่ใกล้กับศพน้องชมพู่ ซึ่งไม่แน่ชัดว่าผลการตรวจ ดี เอ็น เอ นี้จะสามารถนำไปสู่การออกหมายจับได้หรือไม่ ในเรื่องนี้ลุงพลได้ให้ความเห็นกับสื่อว่าถ้าหากมีหมายจับออกมาจริง และเป็นตนเองถูกออกหมายจับ ก็ต้องดูก่อนว่าหมายจับนั้นนำมาจากหลักฐานอะไร เพราะช่วงระหว่างที่ตนพบศพน้องชมพู่ ตนถอดหมวกมีเหงื่อเยอะมาก อาจจะกระเด็นโดนศพ และไม่ใช่แค่เหงื่อตนคนเดียว มีชาวบ้านคนอื่นๆอีก โดยแม่ของน้องชมพู่ได้กล่าวกับสื่อว่า แม่ก็แอบมีบุคคลต้องสงสัยในใจ และหากตำรวจจับกุมคนร้ายตัวจริงได้ ก็ต้องดูพยานหลักฐานต้องชัดเจน หากไม่ชัดเจน แม่จะเป็นบาปในใจ ลุ้นผล ดี เอ็น เอ คดีน้องชมพู่เร่งหาหลักฐานมัดคนร้าย ขณะนี้ที่แนวทางการสืบสวนของตำรวจก่อนหน้านี้ได้มีการจัดกลุ่มผู้ต้องสงสัยไว้สามกลุ่ม กลุ่มละ เจ็ดถึงแปด คน ในจำนวนนี้มีสองคนที่ถูกจับตาจากคนในพื้นที่เป็นพิเศษ คือนายกริ้ง อายุ สิบเก้า ปี น้องชายพ่อของน้องชมพู่ ซึ่งเคยมีความขัดแย้งกันรุนแรงเมื่อหลายปีก่อน และมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด อีกคนคือลุงพล ลุงเขยของน้องชมพู่ ซึ่งถือเป็นหนึ่งคนใกล้ชิดที่เข้าถึงน้องชมพู่ได้ โดยลุงพลได้เคยเปิดใจกับทีมข่าวว่า หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมารู้สึกเครียดจนนอนไม่หลับ หลังจากทราบข่าวจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าตำรวจอยู่ระหว่างการเตรียมออกหมายจับคนร้ายในเร็ววันนี้ จึงทำให้มีความกังวลใจ กลัวจะตกเป็นแพะ เพราะวันที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ ตัวเองเป็นคนหยิบเสื้อส่งให้เจ้าหน้าที่ไปปกคลุมร่างของน้อง อีกทั้งยังอยู่ใกล้กับศพมาก จึงกังวลว่าเหงื่อหรือน้ำตาจะกระเด็นไป ทำให้ตำรวจพบ ดี เอ็น เอ หรือไม่ หลังให้เปิดใจกับทีมข่าว ลุงพลได้ออกจากบ้านพร้อมภรรยาอ้างว่าไปทำธุระที่อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครห่างจากจุดเกิดเหตุ สามสิบ กว่ากิโลเมตร จากนั้นเมื่อกลับมาได้ขึ้นไปที่วัดภูหลวง ห่างจากบ้านประมาณ สอง กิโลเมตรทันที เพื่อไปช่วยกันกับชาวบ้านกกอกในการสร้างกุฏิ ซึ่งจากการสอบถามทราบว่ามีการระดมชาวบ้านมาสร้างกุฏิเป็นวันที่สามแล้ว แต่สำหรับลุงพลเพิ่งมาช่วยวันนี้เป็นวันแรก โดยทีมข่าวได้เดินทางไปหาพ่อเฒ่าวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ใกล้กับบ้านน้องชมพู่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับไสยศาสตร์ในพื้นที่ระบุว่า กรณีที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเชื่อได้ว่ามีผีบังตา พาน้องชมพู่ขึ้นไปเอง เพราะอายุเพียงแค่สามขวบ ถ้าหากเหตุเกิดกับเด็กวัย หกถึงเจ็ด ขวบขึ้นไป ก็น่าจะพอเป็นไปได้บ้าง ซึ่งกรณีของน้องชมพู่ต้องมีคนร้ายอุ้มขึ้นไปแน่นอน ทั้งนี้จากข้อมูลทางการสืบสวน พบสภาพศพของน้องชมพู่ยืนยันว่ามีร่องรอยการถูกตัดผม จึงตั้งข้อสันนิษฐานถึงการทำพิธีสะกดดวงวิญญาณ และเสื้อที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุก็เป็นไปได้ ถึงการที่คนร้ายจะนำเสื้อห่อผมไปทำพิธีทางไสยศาสตร์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์ไทยรัฐ ไทย ซี เอช แปด ดอท คอม และ ซี เอช สาม